<laughs> แค่ได้ยินเสียงคำพูดของรูเจอร์ก็รีบแจ้งเข้าวังไปเลยเหรอ ท่าทางตอนนี้คาร์ลอนก็คงร้อนใจเหมือนกันฮะ <laughs> แต่มันก็น่าละนะ พวกเราเล่นงานอนันทามาตลอดสามปีเลยนี่นา แต่นั่นกำลังไปพระราชวังนะ เราไม่ควรหยุดเขาไว้เหรอ เดี๋ยวทุกคนก็รู้หมดเหรอ อืม ไม่เป็นไรหรอก ยังไงทุกคนก็ต้องรู้อยู่แล้วล่ะ ฉันคาดไว้อยู่แล้วว่าคาร์ลอนจะไปส่งข่าวเรื่องหินพิทักษ์ที่วัง ถึงไม่คิดว่าเขาจะรีบร้อนขนาดนี้ก็เถอะ แต่เนื้อเรื่องก็กำลังดำเนินไปคล้ายกับในเกมเลยล่ะ อีกอย่าง ถ้าเนื้อเรื่องผิดจากเดิมมากไป ตัวแปรจะเยอะจนยุ่งยากนะ คาร์ลอนต้องไปพระราชวังถึงจะดีกับเรา เพราะงั้นฉันถึงได้จงใจป่วนอนันทามาตลอดสามปียังไงล่ะ ไม่ได้ป่วนเพราะอยากเล่นงานเขาหรอกเหรอ นั่นก็ใช่ แต่ฉันก็ไม่อยากให้มีใครต้องมาตกเป็นเหยื่อไปมากกว่านี้ด้วย และที่สำคัญเป้าหมายที่แท้จริงของฉันคืออย่างอื่นต่างหากล่ะ หินพิทักษ์เซต้าเหรอ ถึงจะตกใจที่มันปรากฏขึ้นมา แต่ฉันควรให้สิทธิ์ผูกขาดการค้าอุปกรณ์เวทระหว่างประเทศกับเขาไหมนะ ช่างเป็นคนที่น่าประทับใจจริงๆนะครับ ต้องบอกว่าเป็นคนที่ฉลาดหรือเปล่านะ ไคล่าลูเซียส องค์รัชทายาทแห่งจักรวรรดิ ได้ยินหมดเลยงั้นเหรอ <laughs> ก็ผมกำลังจับตาทุกการเคลื่อนไหวของโอเดนอยู่นี่ ผมเคยบอกไปแล้วไม่ใช่หรอครับ ว่าคนพวกนั้นจะหมดไปจากยุคสมัยของผม แต่ผมเองก็ตกใจเรื่องหินพิทักษ์ของเซต้าเหมือนกัน ตระกูลไวท์คาวที่โอเดนสนับสนุนอยู่ น่าจะหมายถึงตระกูลเอเวอร์ดีนนะ รู้ขนาดนั้นเชียว ถ้าใครมาเห็นเข้าก็คงต้องคิดว่าแกรักพวกโอเดนมากแน่ๆ <laughs> อย่าเรียกว่ารักเลยครับ เพราะงั้นผมถึงอยากซ่อนพวกมันไว้ไม่ให้ใครได้เห็น อย่างเช่นในนรกนะ ฉันเข้าใจแกนะ แต่พวกโอเดนก็ช่วยราชวงศ์ไว้ไม่น้อย ในยุคสมัยของท่านพ่อก็คงงั้นแหละครับ เพราะแบบนั้น ถึงท่านพ่อจะรู้ว่ามีสถานที่อย่างอนันทาอยู่ แต่ก็แกล้งทำเป็นไม่รู้ใช่ไหมล่ะครับ ผมจะจับทั้งอนันทาและโอเดนโยนลงนรกในรัชสมัยของผมแน่ <laughs> ใจกล้าจริงๆนะ <laughs> เพราะงั้นก็อย่าให้สิทธิ์ผูกขาดการค้าอุปกรณ์เวทระหว่างประเทศกับพวกเขาเลยนะครับ ไม่งั้นผมคงจะเสียเปรียบแย่ แต่เราไม่อาจปล่อยให้โอเดนครอบครองหินพิทักษ์ได้หรอกนะ แกรู้ใช่ไหมว่ามันไม่ใช่แค่ของที่จะทำให้ผู้ครอบครองร่ำรวย หรือมีเกียรติเฉยๆนะ งั้นก็ให้มันอยู่กับผู้ที่ถูกเลือก ที่ให้เป็นเจ้าของคนต่อไปก็พอแล้วนี่ครับ ตระกูลไว้เขานั่นน่าจะเอาหินพิทักษ์ให้โอเดนไปแล้วนะ มันก็ยังไม่แน่นี่ครับ ผมจะตรวจสอบเรื่องนี้อีกสักหน่อยก่อนเริ่มลงมือ <laughs> บ้าบิ่นจนใครก็ฉุดไม่อยู่จริงๆ ถ้าแกจัดการได้ไม่เรียบร้อยแล้วก็ ฉันจะยึดคืนอำนาจทั้งหมดกลับมา อย่าลืมละว่าพ่อของแกยังเป็นเจ้าของพระราชวังแห่งนี้อยู่ <laughs> งั้นท่านพ่อก็เตรียมส่งมอบมันมาให้ผมได้แล้วล่ะ เพราะผมไม่มีทางทำได้ไม่ดีแน่นอน <sighs> แกไปได้นิสัยแบบนี้มาจากใครกันเนี่ย ท่านพ่อไงครับ เรียนรู้มาดีจริงๆ แน่อยู่แล้ว องค์รัชทายาทไคล่าลูเซียส ว่าที่ผู้ครอบครองจักรวรรดิในยุคถัดไป คือคนที่เบลิต้าต้องการเข้าหา และเป็นผู้ที่ต่อต้านโอเดนจนถึงที่สุดด้วย ว้าว เบลิต้าที่นี่มัน หือ ไม่รู้จักเหรอ ได้ยินว่าร้านนี้ดังที่สุดในเมืองหลวงเลยนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น ฉันหมายความว่าเธอมาทำอะไรที่นี่นะ มาห้องเสื้อก็ต้องมาตัดชุดไม่ใช่หรือไง อ๋อ เบลตั้งใจจะมาตัดชุดงั้นเหรอ อืม ฉันเองก็ต้องตัดด้วยเหมือนกัน ค่ะเลดี้กำลังหาอะไรอยู่หรือเปล่าคะ ในแคตตาล็อกไม่มีดีไซน์ที่ถูกใจฉันเลยนะ ฉันสั่งตัดเองได้หรือเปล่า น่ะ แน่นอนค่ะเลดี้จะเป็นคนใส่เองหรือเปล่าคะ เปล่าหรอก ฉันจะซื้อชุดสำเร็จรูป แต่ฝากตัดชุดให้เพื่อนฉันที หา งั้นดิฉันไปเอาผ้าที่เหมาะกับเลดี้ท่านนี้มาให้เลือกนะคะ ไม่เป็นไร ฉันจะไปดูเอง เดะเดี๋ยวก่อนเบล ทำไมจู่ๆถึง เพื่อนซื้อชุดให้เพื่อนมันแปลกด้วยงั้นเหรอ ก็ก็ไม่แปลกหรอก แต่ชุดสั่งตัดมันไม่มากเกินไปหน่อยเหรอ ให้ตายสิมาร์การิต เธอรู้ไหมว่าการซื้อชุดเดรสสวยๆให้กับคนสำคัญนั้นมันมีความสุขขนาดไหนน่ะ เธอจะพรากความสุขนั้นไปจากฉันงั้นเหรอ อะ อะ ไม่รู้แล้ว ตายแล้วตายแล้ว มาดาม ช่วยเตรียมผ้าลูกไม้และเครื่องประดับอื่นๆของที่นี่ให้ฉันทีนะคะ ฉันจะเลือกเองทั้งหมดเลย